ประวัติและครอบครัว นายมนู พิลึก เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2495 ภูมิลำเนาเดิมบ้านเลขที่ 49 ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของนายคูณ พิลึก และนางกับ พิลึก ได้สมรสกับนางศิวพร พิลึก มีธิดาจำนวน2คน คือ นางพณธิดาเรือนเขียว และนางสาวปิยธิดาพิลึก ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 12 หมู่ที่ 3 ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ประวัติการศึกษา นายมนู พิลึก จบการศึกษาชั้นป.7 โดยการสอบเทียบความรู้เท่าชั้นป.7 เมื่อปีพ.ศ. 2514 จบมศ. 3 การศึกษาผู้ใหญ่ระดับ 4 โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่บ้านทุ่งสงบ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เมื่อปีพ.ศ. 2517 จบการศึกษาระดับพกศ.ประกาศนียบัตรพิเศษการศึกษาจากกรมการฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพ.ศ. 2521 และพ.ศ. 2525 ได้รับวุฒิพม.ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม จากกรมการฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการ จบการศึกษาปริญญาตรี คบ.พละศึกษา จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อปีพ.ศ. 2528 และจบการศึกษาระดับปริญญาโท กสม.การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อปีพ.ศ. 2545 ประวัติการรับราชการ นายมนู พิลึก ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูเมื่อปีพ.ศ. 2522 ในตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนบ้านอูมวาบ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก พ.ศ. 2525 ดำรงตำแหน่งครู2โรงเรียนบ้านวังไคร้ สปอ.สามเงา สปจ.ตาก พ.ศ. 2527 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านวังไคร้ สปอ.สามเงา จังหวัดตาก พ.ศ. 2531 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า 4 สปอ.พบพระ สปจ.ตาก พ.ศ. 2533 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านสันดินแดง สปอ.บ้านตาก สปจ.ตาก พ.ศ. 2535 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านรวมไทยพัฒนา 4 สปอ.พบพระ สปจ.ตาก พ.ศ. 2537 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านรวมไทยพัฒนา 4 สปอ.พบพระ สปจ.ตาก พ.ศ. 2540 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 สปอ.พบพระ สปจ.ตาก และพ.ศ. 2546 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2 สพป.ตากเขต 2 เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ พ.ศ. 2531 ได้รับรางวัลผลการสอนยอดเยี่ยม กลุ่มสร้างเสริมลักษณะนิสัย ชั้นป.4 ประจำปีการศึกษา 2531 พ.ศ. 2532 ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2532 พ.ศ. 2537 ได้รับเข็มวิทยาฐานะจากสถาบันพัฒนาผู้บริหารการศึกษา ชั้นที่ 1 โลหะสีทอง พ.ศ. 2541 เป็นผู้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการครุสภาอำเภอพบพระ ได้ปฏิบัติงานบังเกิดผลดีแก่มวลสมาชิกครุสภา พ.ศ. 2546 ได้คะแนนผ่านเกณฑ์มาตรฐานการสอบคัดเลือก และได้เข้าสอบรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า พ.ศ. 2549 เป็นครูที่สมควรยกย่องให้เป็นครูดีศรีพบพระของอำเภอพบพระจังหวัดตาก ประจำปี 2549 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้อำนวยการมนู พิลึกได้พัฒนางานด้านอาคารสถานที่ต่างๆ อาทิ สร้างอาคารเรียน 3 สร้างอาคารเรียน 4 สร้างอาคารอนุบาล 1 สร้างอาคารอนุบาล 2 สร้างอาคารเรียนดีสีประจำตำบล สร้างห้องดนตรีนาฏศิลป์ สร้างโรงอาหาร การปรับปรุงห้องสมุด ปรับปรุงบ้านพักครู ปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าเสาธง ปรับปรุงป้ายโรงเรียน ปรับปรุงรั้วโรงเรียน และปรับปรุงถนนลาดคอนกรีต เป็นต้น ตลอดจนได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา จนทำให้โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2554 เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2555 และได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีศรีตำบล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการประเมินมาตรฐานศีลธรรม โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก 2555 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2556 ผู้อำนวยการมนู พิลึก
กับผมนายศิรภพหลอมทองรองผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนา2เป็นตัวแทนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนรวมไทยพัฒนา2ในวันเกษียณอายุราชการของผู้อำนวยการมนู พิลึกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านก็เป็นผู้บริหารที่ให้ความสำคัญแก่ลูกน้องแล้วก็ช่วยเหลือลูกน้องตลอดเวลา วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ท่านจะต้องหยุด การทำงานเพราะว่าเป็นวันเกษียณอายุราชการของท่าน กับผมก็ขออวยพรให้ท่านจงมีแต่ความสุขก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัชชา สายรุ่งโรจน์ ในนามประธานนักเรียนโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2 การที่ท่านผู้อำนวยการมนู พิลึกจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2556 นี้ จากที่ท่านผู้อำนวยการได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2 ในเวลาที่ผ่านมา หนูดีใจที่ได้ท่านผู้อำนวยการที่เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาให้แก่นักเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียน หนูและนักเรียนโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 2
ขอให้ท่านผู้อำนวยการมนู พิลึก มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้เหนื่อยยากตรากตรำพร่ำสอนศิษย์ นี่แหละคือชีวิตของตัวฉัน ศิษย์ที่ชั่วตัวแก่นแสนดื้อดัน แต่ละวันกวนใจไม่น้อยเลย ศิษย์เก่าไปใหม่มาว่ากันใหม่ แต่ละปีผ่านไปไม่หยุดเฉย แก้จนกลับตัวได้ไม่น้อยเลย มิได้เคยผ่อนพักสักหนึ่งวัน บัดนี้คราวชรามาอยู่บ้าน หลับตานึกถึงการที่ตัวฉัน ได้ช่วยศิษย์คิดรวมร่วม1,000แต่ละวันปลื้มใจไม่น้อยเลย
หนูขอให้ผอ.มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ